ไอเทมก็จะมีทางด้านของดาบคู่โอเด้งมาร์ทครบนะครับมีเคียวฮาโลวีนนะครับอุ้ยมีดาบโยรุกิวด้วย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะพี่มีกติกามาแจกเผ่า V4 ตึงๆนะครับพร้อมกับ ID ไก่ตันผลคิสเนะวันนี้แจกให้ฟรีๆฉลอง 900,000 sub ในช่อง YouTube brees channel นั่นเองนะครับผมหลายคนก็อยากได้แน่นอนพี่บอกเลยนะครับคลิปนี้พี่ก็เลยแบบมาทำคลิปฉลอง 900,000 sub ละกันนะครับช่วงนี้จะแจกบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ารอทางเกมอัปเดตนั่นเองตอนนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามาเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลมังกรก็คือตอนนี้ก็ยัง ปรับปรุงอยู่นะครับก็คือถ้าใครเข้ามาตรงร้านค้าตรงนี้นะครับก็คือผลมังกรเนี่ยจะไม่สามารถกด gift ได้หรือว่ากดดูกดซื้อได้นะครับเพราะว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่รอผลมังกรอยู่ก็รอได้เลยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมาแน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่าเดือนไหนวันไหนนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมวันวาเลนไทน์ก็ยังไม่มานะยังไม่เห็นเลยนะครับแอดมินหายไปหลายเดือนแล้วนะครับใครที่รออยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับมาก่อนจะไปดูรีวิวรหัสไหนดีรหัสนี้แล้วกันนะครับพี่แจกรหัสนี้นะที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยอัดคลิปอยู่ตอนนี้พี่จะแจกรหัสนี้เลยเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วใครที่มีสูตรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวกด random แล้วก็กด buy ไปได้เลยดูซิว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับเอา ทำไมสุ่มไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันสุ่มผลไม่ได้วะปึ๊บ random fruit แล้วก็กด buy กดซื้อครับราคา 400,000 อ๋อพี่โอ้โหเรียบร้อยสุ่มไปเรียบร้อยละได้ผล smoke กดผิดนี่ครับมาเรียบร้อยโอ้โหโคตรก่ำเลยแต่พี่ขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันโป๊ะ เรียบร้อยเอาวางหรือเก็บวะเนี่ยเก็บนี่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับทีนี้เรามารีวิวรหัสนี้กันดีกว่านะครับรหัสนี้ก็จะเป็นไก่ตันเผ่า V4 tier 1นะครับรหัสนี้ก็คือจะแจกฉลอง 900,000 sub เลยใครที่อยากได้ฟรีๆมาฟังกติกากันก่อนนะครับ ข้อ1นะครับผมข้อ1ก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับข้อ2กดไลค์คลิปนี้นะครับข้อ3กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ชื่อในเกมนะครับแล้วก็ชื่อเฟซตัวเองชื่อเฟซที่พี่สามารถติดต่อได้เนาะนะครับถ้าครบ 1,000 ไลค์ภายใน1วันพี่ก็จะแจกรหัสเผ่า V4 รหัสนี้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะแถมให้อีกคนนึงก็จะเป็นไก่ตันผลคิสเนะฟรีๆเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูรหัสนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะมีทางด้านของหมัด God Human mastery เกือบตันนะ595ครับใช้ได้ครบทุก skill เลยนะครับตามมาด้วยผลน้ำแข็งครบทุก skill ครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็น skill Z skill X skill C skill V skill F นั่นเองนะครับมาครบเต็มระบบเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไอเทม ทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูไอเทมกันดีกว่านะครับไอเทมก็จะมีทางด้านของดาบคู่โอเด้งมาร์คครบนะครับมีเคียวฮาโลวีนนะครับอุ้ยมีดาบโยรุกิวด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีพวกดาบทูจิตะมีดาบยามะนะครับผ้าคลุมคาตาคุลงคุรินะครับแล้วก็จะมีผลปีศาจประมาณนี้เลยนะครับรหัสนี้ก็คือจะเน้นไปที่ดาบนั่นเองนะครับดาบคู่โอเด้งมีเคียวฮาโลวีนตึงๆมีดาบโยรุกิวด้วยโอ้โหบอกเลยว่าใครได้รหัสนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มตามมาด้วยเงินเบรี 3.3 ล้านเงินม่วง 33,431 ครับบอกเลยว่าโอ้โหเลข 3 นี่มา รัวๆเลยนะครับเลเวลตัน 250 นะแล้วก็เป็นเผ่า แองเกิลนะครับหรือว่าเป็นเผ่าสกายเปียนั่นเองนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีฮาคิสังเกตด้วยนะครับฮาคิสีลุงก็มาตามเต็มระบบเฮ้ยไม่ใช่สีลุงนี่ <laughs> ฮาคิสีขาวมาเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับรหัสนี้เนาะนะครับย้ำกติกาอีกรอบนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อในเกมชื่อเฟซนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์ภายใน 1 วันพี่ก็จะสุ่มแจกรหัสนี้ฟรีๆเลยใครอยากได้อย่าลืมตามกติกากันด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจ ID ไก่ตันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เขามีราคา 19 บาทแล้วก็ไก่ตัน 1 บาทได้รหัส 100% ล้านเดียวในประเทศไทยปลอดภัยที่สุดยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยเว็บจริงมีเว็บเดียวเพจจริงมีเพจเดียวนะครับส่วนใครที่เข้ามาหน้าแรกนะครับเห็นกิจกรรมสายฟรีอยากได้ไหนก็กดเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยหรือว่าใครอยากได้โค้ดฟรีๆก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับรูป TikTok ตรงนี้มันก็จะเด้งไปหน้า TikTok ของทาง Red Shop นั่นเองนะครับเราก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับตอนนี้เขาทาง TikTok เนี่ยเขาโพสต์โค้ดใหม่ล่าสุดไว้แล้วนะครับในช่อง TikTok สามารถกดเข้าไปช่องนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ทีนี้เลื่อนลงมานะครับก็จะมีทางด้านของไก่ตัน1บาท19บาทได้รหัส 100% สต็อกโหดๆครับ 3,200 ID ครับนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน29บาท 3-7 หมัดไก่ตัน6หมัดเผา V4 tier 10ลดราคาจุกๆครับเหลือเพียง199บาทถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ได้จริงการันตีเลยนะครับเพียงแค่สุ่มเผ่าเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันเผ่า V4 tier 1ตึงๆ99บาทครับลดราคาเป็นที่เรียบร้อย99บาทเราได้รหัส 100% ได้เผ่า V4 100% สุ่มเผ่าเท่านั้นเองบอกเลยว่าราคานี้ถูกที่สุดในประเทศไทยละนะครับใครอยากได้รีบมาจัดกันได้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เจอเพจเลสช็อปเลื่อนลงมาข้างล่างนะนี่ครับเขามีกิจกรรมแจกฟรีนะผลเสือในกล่องนะครับผมฟรีๆใครอยากได้ก็เลื่อนลงมาให้สุดแล้วก็จะเจอเพจหลักเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือ เพจหลักตอนนี้นะครับแอดมินก็ฝากชี้แจงแจ้งด้วยนะครับก็คือเพจหลักเขาโดนบล็อกตอบแชทไม่ได้นะครับเป็นเวลา 30 วันนะครับพอเราแชทเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าแอดมินไม่ตอบให้ทักไปเพจ V2 หรือว่าเพจสำรองนั่นเองนะครับเขาก็จะตอบมันเองนะสำหรับใครที่ ทักเพจหลักแล้วแอดมินไม่ตอบนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่1บาทได้รหัส 100% นะครับฟังไม่ผิดนะครับผมเป็นร้านเดียวในไทยเลยนะครับที่แบบว่า1บาทได้รหัส 100% เหมือนเป็นโปรโมชั่นจากร้านเลจอบเขาเอาไว้แจกนะครับคนที่กดติดตามแฟนเพจเท่านั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้มาแจก ID ไก่ตันเผ่า V4 ตึงๆใครอยากได้ก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ